น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต
ชลกร นักบริหารจัดการน้ำ ความหวังของประเทศไทย ช่วงหน้าแล้ง ภาคอีสานจะประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ โครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริจึงเกิดขึ้น โดยมูลนิธินโยบายสาธารณไทย ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ห้า แห่งนำร่อง ซึ่งประกอบไปด้วย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม อุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ และร้อยเอ็ด ได้เปิดหลักสูตรการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรหรือชลกรขึ้น สอนเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรในทุกมิติ เพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดปี โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง รวมถึงสร้างบุคลากรในการบริหารจัดการน้ำ ให้สามารถนำมาประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว และดูแลชุมชนของตนเองได้ ชลกรรุ่นที่หนึ่งระดับปวส ในภาคการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก มีนักเรียนสมัครเข้าเรียนเต็มจำนวนที่แต่ละวิทยาลัยรองรับได้ และนักเรียนทุกคนได้รับทุนเรียนฟรี ตลอดหลักสูตร สอง ปีจากดอกเตอร์คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ หลักสูตรบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ภายใต้สาขาวิชาช่างกลเกษตรนี้ ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารจัดการน้ำ ในระดับสากลทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้น นักเรียนที่จบหลักสูตรนี้สามารถศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในหลายสาขาที่เกี่ยวข้อง เช่น สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร สาขาวิศวกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร สาขาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรอัตโนมัติ และสามารถสมัครเข้าทำงานในหน่วยงานของภาครัฐหรือภาคเอกชนได้ อีกทั้งยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ เพราะเรื่องน้ำไม่ใช่แค่เพียงเกษตรกรเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ แต่รวมถึงผู้ประกอบการภาคธุรกิจอื่นๆด้วย ซึ่งจะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างมหาศาลเช่นกัน
คือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต